สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ ISUZU Review นะครับตามติดชีวิต ISUZU กันนะฮะวันนี้ เรามาทำอะไรกันที่นี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า วันนี้ดึกดึกเดินเดินอย่างนี้นะครับเกือบเวลาเกือบตีหนึ่งแล้วนะฮะเรามาทำอะไรกันนี่นะครับไปดูกันว่าวันนี้นะครับอีซูซุพามาหาลูกค้าว่า อาชีพของลูกค้าที่ใช้กับรถอีซูซุ ทำงานยังไงไปดูกันครับสวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
เช็ครถอยู่ครับ
โเช็ครถอยู่ ก็วันนี้เรามาถึงบ้านคุณลูกค้าแล้ววันนี้เราจะไปไหนนะครับขอให้ลูกค้าแนะนำตัวนิดนึง
ครับสวัสดีครับผมสาครสะทองปังครับ
วันนี้เราจะไปไหนครับเห็นเช็ครถดึกแล้วตอนนี้เวลาเกือบตีสอง
โอ้ เดี๋ยวต้องไปดูเองครับ
โอ้โหต้องไปดูเองเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันกับคุณสาคร
ครับ
พี่สาครครับพี่สาครพาผมทำอะไรเนี่ยที่นี่
อ๋อจะมาจับกุ้งกันครับ
จับยังไงครับ
อ๋อเดี๋ยวมีคนงานมา
เดี๋ยวคนงานมาเดี๋ยวพี่สาครพาพวกผมไปดูหน่อยได้ไหม
ครับได้ครับ
ได้เลยงั้นไปกันครับ
ครับ
พี่สาครครับแนะนำผมหน่อยหนึ่งว่าวิธีนี้เขาทำกันยังไง
เขาเรียกการจับกุ้งครับ
การจับกุ้งนะ
ไอ้แผงกั้นนี่คือกั้นน้ำ ไอ้นั่นอวนเขาเรียกประตูผี
อ๋อกั้นน้ำ อ๋ออวนอันนั้นเขาเรียกประตูผีที่พี่คนงานจับอยู่ใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ ครับ กุ้งก็จะไหลลงมาตามน้ำเรามีท่อดูดไง
อ๋อ นี่เครื่องดูดนะครับเครื่องดูดก็คือท่อซิ่งนั่นเองนะครับบอกเลยว่านครปฐมมีท่อซิ่งด้วย
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ของพี่สาครเองไหมครับท่อซิ่งนี้
ใช่ครับ
อ๋อของพี่สาครเองนะครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้นี่ทั้งหมดมีคนงานประมาณกี่คนครับ
15 คนครับ
เพราะอย่างนี้ยังไงครับ เมื่อไหร่เราดูดน้ำน้ำก็จะมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่สาคร
ครับ
แล้วกุ้งมันก็จะลอยตามน้ำมานะเข้าประตูผี
กุ้งก็ ครับ
อ๋อแล้วพี่คนงานก็ยืนจับ
จับอวนอยู่
ปลายอวนเห็นยืนจับปลายอวนอยู่
ครับ
พอกุ้งได้มีน้ำหนักก็เอาขึ้นมาเท
ครับ
อ๋อ และที่สำคัญคือมันจะมาหมดไหมกุ้ง
ไม่หมดครับ
มาไม่หมด
มาไม่ทัน
มาอ๋อมันมาไม่ทันแล้วมาไม่ทันนี่ทำไงครับพี่สาคร
ครับ เก็บเดินเก็บทั่วบ่อ
อ๋อพี่คนงาน เดินเก็บทั่วบ่อแล้วบ่อนี้ประมาณกี่ไร่ครับ
ครับ ประมาณ5 ไร่ครับ
5 ไร่5 ไร่นี้แล้วเครื่องนี้มาตั้งตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
แต่บ่ายครับ
ตั้งแต่บ่ายใช่ไหมแล้ววิ
ติดเอา4 ทุ่ม
ติดเอา4 ทุ่ม 4 ทุ่มสักกี่ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมง
ครับมันวิทย์ประมาณไร่ละชั่วโมง
3-4 ไร่ละชั่วโมงโอ้ไม่ธรรมดาเห็นไหมท่อซิ่งนครปฐมไร่ละชั่วโมง5
ครับ
ไร่5 ชั่วโมงก็หมดเลยแห้งเลย
ครับ
โอ้ พี่ตะกอนครับอันนี้คือทำยังไงครับ
ครับ
น้ำที่โคลนออกไปด้วยอ๋อ อย่างนี้ประมาณสักกี่ตัวโลครับพี่สาคร
มา120ตัวครับ
120ตัวราคาประมาณเท่าไหร่เลยอย่างนี้
ประมาณ100
อ๋อประมาณ100 บาท
ครับ
โอ้มืออาชีพมากๆเลยคัดกันเร็วมากๆเลยตอนนี้พี่สาครปล่อยประมาณสักกี่ตัว
200,000
ปล่อยไป200,000 5 ไร่นะครับที่เราปล่อยไป200,000เนี่ยเอาขึ้นมาเนี่ยพี่สาครประมาณได้ไหมว่าสักกี่กิโล
ประมาณ700 หรือ 800 โลครับ
700-800 โลนะ
ครับ
และในบ่อนี้มีกุ้งสายพันธุ์เดียวใช่ไหมฮะ
สองสายพันธุ์
สองสายพันธุ์สายพันธุ์อะไรบ้างครับพี่สาคร
มีกำกาม
มีก้ามกรามด้วย
มีกำกามมีกุ้งขาว
มีกุ้งกรามและกุ้งขาว
ครับ
แต่ผมเห็นน่าจะมี3สายพันธุ์นะตอนนี้มีกุ้งฝอย
กุ้งฝอย
<laughs> มีกุ้งฝอยด้วยนะครับบอกเลย
ตัวแถมตัวแถม
อ๋อตัวแถมใช่ไหมครับ โอเคนะครับ คัดเร็วมากเลย นะครับคัด
พอไม่มีกำกามปนขึ้นมาไงมันจะมีตอนท้ายๆไงกำกาม
อ๋อนี่มาดูก้ามกรามครับ ดูก้ามกรามกัน
กามปล่อยไป100
อ๋อ
โล
นี่100 โลนะครับก้ามกรามก็ยังไม่ใหญ่มากนะพี่สาคร
นี่ตัวเมีย
มีกุ้งตัวเมียด้วยนะครับมีไข่ ดูยังไงครับว่าเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ครับพี่สาคร
กลุ่มนี้
มีไข่ก็ไม่มีไข่
ตัวเมียมีไข่
<laughs> อ๋อตัวเมียมีไข่
ท้องจะบานตัวผู้กล้ามจะยาวตัวจะใหญ่
อันนี้ก็มีกล้ามแต่ไม่ใช่ตัวผู้แต่ว่าเป็นตัวเมีย
ครับตัวเมีย
อ๋อครับครับ พี่สาครครับนี่ถ้าเราคัดเสร็จแล้วเราทำไงครับเราขายเองหรือว่าพ่อค้ามารับ
เอาไปขายที่ตลาดกลางมหาชัยครับ
โอ้เราไปขายที่ตลาดกลางมหาชัยเลยเหรอครับโอ้ไปหาดงกุ้งเลย
ครับ ไปตลาดกลางเลย
นะ แล้วรถที่พี่สาครเอาไป
รถอีซูซุครับ
อีซูซุไปดูกันเลยครับว่าพี่สาครใช้รุ่นไหนบอกเลยว่าพี่สาครเป็นแฟนพันธุ์แท้อีซูซุโดยตรงมีตั้งแต่รุ่นไหนครับ ตอนนี้เก่าสุดของพี่สาครรุ่นไหน
ของมันเร็วตัวแรกครับ
ของมันเร็วตัวแรกปี 05อีซูซุดีแม็กของมันเร็วตัวแรกและใหม่ล่าสุด
ครับ ปี 2020 ครับ
ปี 2020 เป็นไงครับแฟนพันธุ์แท้จริงๆกับอีซูซุและเก่ากว่านั้น
ก็มีครับยังไม่ได้ขายครับ
มี ยังไม่ได้ขายยังอยู่อีกใช่ไหม
ยังอยู่ครับ
คือเป็นรุ่นไหนครับ
รุ่น TFR
TFR โอ้โหนั่นคือรุ่นสร้างชื่อของอีซูซุเลย
ครับ <laughs> ครับ
แล้ววันนี้นะครับที่พี่สาครจะไปส่งนะครับเพิ่งเคยเจอนะรถบรรทุกใช้เป็นตัวโฟวิน
ครับ
มันดียังไงครับพี่สาครอย่างนี้
มันลุยดีครับเข้าบ่อทาง ฝนตกถนนลื่นดีครับ
ก็เหมือนพี่สาครเลี้ยงกุ้งมันอยู่ในบ่อที่มีดินใช้เป็นโฟวินเข้ามาเลยก็ทำงานได้ดีขึ้นง่ายขึ้น
ครับ ครับ ครับ
พี่สาครใช้มากี่ปีแล้วครับ
คันนี้4 ปีแล้วครับ
อันนี้4 ปีแล้วยังเลี่ยมอยู่เลย
ครับ
แล้วพี่สาครใช้รถอีซูซุมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับตอนนี้
ประมาณ15 ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ TFR มาประมาณ15 ปีจนมาถึงปี 2020 ก็ยังไว้ใจกับอีซูซุอยู่เหมือนเดิมโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆทำให้ธุรกิจเราเดินได้ดี
ครับ ครับ
ข้อดีของอีซูซุมีอะไรบ้างครับ
ลุยดีทนครับเรื่องประหยัด
ลุยดี ประหยัด
ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องจุกจิก
เรื่องจุกจิกไม่ค่อยมี
ครับ
แล้วศูนย์บริการเป็นไงครับที่พี่สาครใช้บริการกับทางอีซูซุตั้งเซียฮวด
ศูนย์บริการดีมากครับทันใจ
ทันใจเลยโอ้
ครับ
ตอนนี้พี่สาครเข้าสู่ที่ไหนประจำอยู่
ตั้งเซียฮวดบางเลนครับ
ครับอีซูซุตั้งเซียฮวดสาขาบางเลน พี่สาครออกรถกับเซลล์คนไหนครับ
เอกลักษณ์ครับ
แล้วเดี๋ยวขอเชิญคุณเอกลักษณ์มาคุยด้วยนิดนึงนะครับพี่สาครประทับใจกับอะไรกับคุณเอกลักษณ์ครับ
สั่งได้ทันใจครับ
หลังได้ทันใจนะ
แต่น่าสนใจ
บอกเลยว่าเรามีที่ปรึกษาการขายไว้เป็นคู่คิดที่ปรึกษานะครับสำหรับ คุณลูกค้านะครับของพี่สาครคุณเอครับตอนนี้มีโปรอะไร ใหม่ๆมาให้ลูกค้าบ้าง
ก็คือทุกรุ่นดาวได้ตามใจเลยแล้วกันนะครับ
โอ้โหอย่างนั้นเลย ทุกรุ่นดาวได้ตามใจ
<laughs> ทุกเงื่อนไขครับผม
ทุกเงื่อนไขเราดันหมด
ดันทุกเคสนะครับ มีคันไหนที่มีปัญหาบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
<laughs>
บอกเลยออกรถง่ายนะครับออกรถทันใจนะครับได้รถเร็วต้องอีซู
ตั้งเซลล์
ตั้งเซียฮวดบางเลนครับ
บางเลนตั้งแต่ว่าบางเลนด้วย
บางเลนนะครับ <laughs>
วันนี้ก็คือทีมงานของพี่สาครนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่สาครที่มาให้ความรู้แล้วก็มาพาพวกผมผู้ท่านผู้ชมมาดูการจับกุ้งนะครับของพี่สาครนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับยังไม่จบนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป ส่งกุ้งกันนะครับที่สมุทรสาครอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือมอบก่อนทุกคนพร้อมไหมครับ พร้อมเอาทุกคนเฮ้
<laughs>
เรามาถึงแพกุ้งแล้วนะครับพี่สาครก็มาลงที่นี่ประจำ
ครับครับ
นะฮะราคากุ้งก็ขึ้นอยู่กับตลาดแล้วกันว่ายังไงฝากไว้นะครับใครอยากทำกุ้งติดต่อได้เลยนะครับพี่สาครนะครับเดี๋ยวเรามีเบอร์โทรไว้ด้านล่างนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วไม่อยากรบกวนพี่สาครแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะลงกุ้งข้างในก็ค่อนข้างวุ่นวายจากบริษัทอีซูซุตั้งเซียฮวดนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่สาครมากๆเลยนะครับในการให้ความรู้เกี่ยวกับการทำอาชีพบ่อกุ้งส่งกุ้งจับกุ้งนั่นเองนะครับลูกค้าทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดดาวก็ได้ครับใน Facebook นะครับและอย่าลืม พบกับ ISUZU Review นะครับในตอนต่อไปได้เร็วๆนี้นะครับสวัสดีครับ ครับ